เราก็ได้ ไหว้พระสวดมนต์กัน <coughs> นั่ง อบรมทำจิตทำใจ นะชีวิตของเราก็เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามการกระทำ นะของเรานี่เอง นะไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่เป็นไปตาม นะเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพรหมพระอินทร์ผู้มีฤทธิ์ที่ไหนมา ลิขิตชีวิตของเราหรอกนะ ล้วนแต่เป็น เรื่อง ของเราเองทำให้ตัวเองเป็นเรื่องกรรมของเราเองการกระทำของเราเอง นะ เป็นอย่างที่เราฟัง <coughs> นะธรรมะในชุดซีดี เสียดายคนตายไม่ได้อ่านที่เราเดินจงกรม นะชุดนี้มีชุดว่าเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน นะ ไม่ได้อ่านจริงๆมันตายแล้วนะ ไม่ได้ฟังด้วย <laughs> นะ ยังไม่มีโอกาสได้ฟังตายก่อน ไม่มีโอกาสได้อ่านตายก่อน มันคนเราได้ยินได้ฟังนี่คือ ถือโชคดีได้ยินเรื่องความจริงเหล่านี้ นะที่พุทธเจ้าตรัสไว้ที่เขามาบรรยายมาเรียบเรียงมา ร้อยเรียงให้เราได้ฟังกัน ง่ายๆเขา แม้กระทั่งคนเป็นๆบางคนยังไม่อยากจะฟังขี้เกียจ อย่างเณรอย่างเงี้ย ขี้เกียจเดินจงกรมฟังเทศน์ฟังธรรม จะหลับอย่างเดียวจะเล่นอย่างเดียวไม่ได้ นี่แย่โชคร้าย เป็นคนโชคร้ายไม่ใช่โชคดี นะ เพราะนั้นเราฟังแล้วจะได้เห็นว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆชีวิตของเรา เห็นไหมมันมีมันเป็นมันได้ มันสุขมันทุกข์ มันเจริญมันเสื่อม เห็นไหม ได้ดิบได้ดีได้ บุญได้อำนาจได้วาสนาได้บารมี ได้ชื่อได้เสียง นะล้วนแต่เป็นเรื่องของ การกระทำของตัวเองทั้งสิ้น ทั้งทำในปัจจุบันทั้งทำในอดีตที่ผ่านมาส่งผลให้ คิดดูนะ นะอ้วนๆอย่างนี้เคยไม่รู้ทำบุญอะไรมาถึงได้อ้วนๆอย่างนี้ ทำกรรมอะไรมาถึงได้อ้วนอย่างนี้ ชอบกินหมูหรือเปล่าถึงอ้วน <laughs> นั่นนะกินหมู เลยอ้วนเหมือนหมูเลย ไขมันเยอะ หรือยังไงเห็นไหม ก็มีกรรมของตัวเองส่งมาทางนั้นแหละ เห็นไหม บางคนขี้เหร่บางคน ไม่สวยไม่เท่อะไรก็เป็นกรรมของตัวเองนั้น เห็นไหมทำยังไงก็ได้อย่างนั้นทำหน้าบูดบูดก็ได้หน้าบูดบูด <laughs> ทำหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้หน้าได้ตายิ้มแย้มแจ่มใส ตื่นขึ้นมาไม่อยากจะล้างหน้า เนียนอ้วนอย่างเหมือนกันตื่นมาไม่อยากล้างหน้า บิณฑบาตเอาหน้าล้างหรือยังยังไม่ล้างเลยไปยังไงหน้าไม่ล้างบิณฑบาต หน้าปุเรียนปุเรียน มันหน้าไป โอ้ ตอนเช้ามาราศีอยู่ที่หน้าก็จะน้ำล้างหน้าใช่ไหม สิริราศีเกิด อันนี้ไม่รู้จักเอาสิริราศีใส่หน้าเลย หน้า มันปุเรียนปุเรียน สลึมสลือขี้หูขี้ตาไปบิณฑบาตทำเขา โอ้ยข่าวหน้าเนี่ยจะไล่กลับไม่ให้ไปบิณฑบาต ตอนเช้าวันนั้นน้ำอยู่ ขังอยู่กลางถนนควักล้างหน้าหน่อยวักขึ้นมาล้างหน้า <laughs> บอกเอาน้ำกลางถนนน้ำ ฝนตกขังเลยเอาไปล้างหน้าเด้อ <laughs> ตื่นมาไม่ชอบล้างหน้าแปรงฟงแปรงฟัน ตายนะ นะ เก็บเอาความเป็นมลทินใส่ตัวเองไว้ สิริราศีไม่เกิด ฮะ ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ ทำหน้าทำตาทำกิริยา ใช่ไหม คนทำเสียงดีๆก็ได้เสียงดีๆพูดดีพูดเพราะพูดสนอพูด สุภาพ ก็เป็นคนเกิดมามีน้ำสุ่มน้ำเสียงมีเสน่ห์ เห็นไหม น่าฟังชวนฟัง นะ เพราะมีวิบากของ กรรมทางคำพูดที่พูดดีของตัวเองนะ นี่ทำให้ได้รับ ผลดี เห็นไหม แม้แต่ตาอย่างนี้ตา ทำไมพระพุทธเจ้าถึงตาดำตาสวยมันตาลูกโค ทำไม ฟังแล้วจำได้ไหมนะ หรือฟังผ่านๆหูซ้ายออกหูขวา <laughs> หูขวาออกหูซ้าย ไม่ได้คิดจะจำไว้เออฉันจะได้เอาทำตามพุทธเจ้านะจะตาสวยๆงามๆพุทธเจ้าบ้าง นะ อืม นี่นะ บางคนตาเขตาเหล ตาไม่สามัคคีกัน ก็ยังมีนะอย่าบอกให้ตาสองข้างไม่สามัคคีกัน <laughs> เพราะอะไรเพราะกรรมเพราะวิบากที่ตัวเองทำไว้ ชอบถลึงตาใส่คนอื่น เมื่อ ด้วยความโกรธ ชอบค้อนชอบควักชอบ แล ชอบ เขม็งหูเขม็งตา ด้วยความโกรธความโมโหคนอื่นเขานั่นแหละ เห็นไหมตาก็เลยเสียไปเลย ตาก็เลยไม่สวยตาเสีย ตาไม่สวย รู้จักตาไหม <laughs> ดวงตาเนี่ยตาไม่ใช่ผัวของยายนะ ตา ตาไม่สวย นะเพราะ ใช้สายตาไม่ดี ตามความโกรธ โกรธขึ้นมาโมโหขึ้นมาใช้หูใช้ตาทิ่มแทงเขา เห็นไหม ตาจ้องตาประหลับประเหลือกใส่เขาก็มีคนนั้น นี่ระวังนะ เกิดชาติหน้าตาขี้เหร่ ตาเหล่ ตาเหล่ตาไม่สวย เห็นไหม ตาไม่เซ็กซี่ ตาเซ็กซี่ <laughs> นะ เนี่ยมันเป็นกรรมของตัวเองกันนะที่ทำไว้ส่งผลให้ตัวเองได้รับ เพราะเมื่อเราฟังรู้สาเหตุที่มาที่ไปอย่างนี้แล้วเนี่ย หนึ่ง เราก็จะได้รู้จักระมัดระวังกรรมที่จะไปทำให้ตัวเอง ขี้เหร่ หรือไม่ อ่าหรือเกิดผลที่ที่เราไม่น่าปรารถนานั้นให้กับตัวเองได้ใช่ไหมล่ะเมื่อเรารู้สาเหตุ ของกรรมนั้นๆขึ้นมาแล้ว ก็เพราะกรรมอย่างนี้เนาะทำให้เป็นอย่างนี้ เราจะระมัดระวังแล้วเกิดมาชาตินี้เราดีแล้ว เออเราจะไม่ให้มันพลาดไป ตกต่ำไปตรงนั้นนะ เออใช่ไหม ไม่เป็นอย่างนั้น เกิดมาจนเพราะไม่เป็นคนทำบุญให้ทานเกิดมา ขี้เหร่เพราะเป็นคนขี้โกรธขี้โมโห เห็นไหม ผิดศีลผิดธรรมกลายเป็นคนวิกลวิการพิการ ไม่ชอบตัดมือตัดแขนตัดขาชอบ ทำร้ายเบียดเบียนหักแข้งหักขาเขาก็เลยกลายเป็นคนขาแข้งขาหัก เห็นไหมพิกลพิการไป อืม นั่นวิบากกรรม ก็ออกมาเพราะไม่ผิดเออเพราะ ผิดศีลนะ เบียดเบียน ชีวิตเขา อืม เนี่ยตรงนี้ อืม นี่ก็มาภาคเพียรบำเพ็ญรู้เหตุแล้วก็มาภาคเพียรบำเพ็ญละเว้นออกจากเหตุที่ไม่ดี สั่งสมเอาแต่เหตุดีๆอืมเห็นไหม อืม ทำอย่างนี้อย่างแค่ให้ แค่ความรู้สึกทางใจ ยังมีผลให้ กับเราได้ เห็นไหม ผู้ใดให้ทาน ด้วยใจที่มีความ รู้สึกศรัทธาเลื่อมใส ประกอบพร้อมด้วย เป็นไง ศรัทธาเลื่อมใสประกอบด้วยกับการให้ทาน คนนั้นเกิดมานอกจากรวย แล้วยังไม่พอยังสวยด้วย เห็นไหมผลวิบากของจิตของความรู้สึกที่มีศรัทธาที่มีความเลื่อมใส ในการทำบุญทำทานนั้นนะบางคนทำบุญให้ทานก็อย่างที่เขาว่านะ ไม่ได้ศรัทธาไม่เลื่อมใสหรอกทำทำแบบขัดไม่ได้ฟื้นไม่ได้ ทำทำตามเข้าไป ไม่ทำก็กลัว เขาตำหนิไม่ทำก็กลัวเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำทำไปไม่ได้ใจจริงๆไม่อยากจะให้เลยใจจริงๆไม่ได้ศรัทธาเลยที่จะให้ที่จะทำหรอก นี่หน่อย อืม เป็นอย่างนั้น ผลบุญก็ออกมากระพ้องกระแพง ไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์ แทนที่จะ ผลทาน ใช่ไหม ทำให้รวย ผลของจิตของใจที่ศรัทธาเลื่อมใสทำให้สวยให้งาม แทนที่จะได้ตัวนี้ขึ้นมาเกิดเกิดมา เป็นคนรวยด้วยสวยด้วยอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็เอาไม่ได้เพราะไม่รู้จักเหตุแห่งกรรมแห่งวิบาก นะในเรื่องเหล่านี้ เพราะไม่ได้ศึกษาเพราะไม่ได้ฟังเทศน์ ไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ฟังคำสอนของผู้รู้ เห็นไหม บางคนสวย นะสวยด้วยมีคนเคารพนับถือด้วย นะรวยด้วย มีบางคนนะ รวยเหมือนกัน แต่ไม่มีคนนับถือ คิดดูสิเอา เห็นไหม เผื่อมีแต่คนเขาตำหนิ มีแต่คนเขา ติเตียนด้วยซ้ำ เห็นไหม รวยมันก็ไม่รวยอยู่งั้นแหละ รวยก็ไม่เห็นมันทำประโยชน์อะไรกับบ้านกับเมืองเขารวยก็ไม่เห็นมันกินมันทานอะไรเลย รวยคิดตนี เห็นไหม อืม รวยก็ ไม่มีชื่อมีเสียงอะไรเลยไม่มีคนเขารับหน้าถือตาอะไรเลย แต่ผู้ใดให้ทานด้วยความเคารพ นบนอบ เห็นไหม เนี่ยบางทีเราให้ อืมให้อะไรกับใครเนี่ย เห็นไหมเราไม่ได้ให้ให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความ คารวะ ในทานในการให้ของเราเลยนะบางที โยนให้ทิ้งให้ ใช่ไหม บางที ไม่ได้ยกใส่ก้าวใส่เสียนไม่ได้ หยิบยื่นให้ด้วยความนอบน้อมความเคารพไม่มีเลยบางที ผู้ชายก็ให้ด้วยความเคารพผู้หญิงก็ให้ความด้วยความ อะไรอ่อนช้อย นิ่มนวล ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ทำไม่เป็น เลยผลบุญออกมาก็เลยไม่บริบูรณ์ไม่เต็มเหมือนกัน ให้ทานไม่มีความเคารพก็รวยอยู่ ใช่ไหมแต่ผลบุญอย่างอื่นไม่ได้ตามมา คนเคารพคนนับถือไม่มี แต่คนไหนให้ทานด้วยความเคารพไม่เป็นไง ให้ทานด้วยความเคารพให้ทานด้วยความศรัทธา ใช่ไหม เกิดมารวยเกิดมาสวยเกิดมาแล้วมีคน เขานับหน้าถือตาเคารพนับถือ อืมยังไง เลื่อมใส เกรงอกเกรงใจนับถือยกย่องให้เป็นหัวหน้าหัวตาเพราะเขานับถือเคารพอ่ะ ใช่ไหม อืม เนี่ย เขา ให้ เป็นผู้นงผู้นำ มีเหมือนกันเรามาคิดดูไอ้คนบางคนเนี่ยมันน่าจะมาเป็นผู้นำคนเนาะ ฐานะก็ดีนะแต่เขาก็ไม่มีวาสนาจะมาเป็นผู้นำใครเขาก็รวยอยู่กับบ้านเขานั่นแหละ งอมแงมงอมแงมอยู่นะเห็นไหม ไม่มี บารมีที่จะมานำใคร เออเราก็มานึกดูเออก็คงจะเป็นผลบุญผลทานของเขา ให้ได้แค่ให้ทานได้แค่ทานแต่ไม่มีนมัสการไม่มีความเคารพในทานไม่มีผลบุญตัวนี้ออกมาเนาะเขาจึงไม่มีใครเคารพนับถือ เห็นไหม รวยอยู่กินใช้ตายไปเฉยๆ ดีตายไปไม่ได้ดิบได้ดีอะไรเพิ่มขึ้นเลย กินบุญเก่าหมดไปเฉย เห็นไหมกรรม ที่ตัวเองทำนั่น ทำเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามการกระทำ ของตัวเอง เพราะนั้นให้ฉลาดรู้ฉลาดทำกรรมดี ให้กับตัวเอง ความดีกับตัวเองกันให้เป็น อย่างเหมือนคนบางคน ฉลาดให้ทาน นะ ตามกาล ถูกกาลถูกเวลา เห็นไหมเขาบอกว่าพระตาแดง โอ้ซื้อยา ใส่ตาแดงไม่ท่านนะนะตอนนี้ท่านกำลังตาแดง จะให้ทานถูกกาลถูกเวลา เป็นไง หน้าฝน เป็นไข้เป็นหวัดบ่อย กำลังเป็นหวัดด้วยซ้ำเอ้าถวายยาแก้หวัดให้ท่านจะได้กินแก้โรคกำลังเป็นอยู่นะ การนี้เวลานี้กำลังเป็นโรคนี้ ให้ท่านกินท่านใช้คนนั้นคนนี้ได้กินไม่ใช่แต่แต่พระนะ คำว่าทานนี่ทานให้กับทุกคนนะ ได้ แต่มีผลต่างกันนะ ให้กับผู้มีศีลมีธรรมมีบารมีมีคุณธรรมสูงก็ได้บุญมากกว่า เห็นไหม เนี่ยคนให้ทานเป็น ให้ทานให้ทานตามกาลตามเวลา อย่างนี้ได้ นะเกิดมารวยเกิดมา มีฐานะดีแล้ว ยังสามารถที่จะเป็นคนสมปรารถนา เห็นไหม ดังใจ ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เห็นไหมเพราะอะไรเพราะบารมีของทานที่ให้ ตามกาลเนี่ยนะ เนี่ยเป็นเป็น เป็นบารมีของทานที่ให้ ผู้อื่นได้สมปรารถนา เห็นไหมตัวเองก็เลยได้สมปรารถนาเหมือนกัน เขากำลังเจ็บกำลังปวดเขาปรารถนาอยากได้หยุกได้ยามารักษาโอ้เรารู้เห็นเหตุการณ์รีบ ให้หยุกให้ยาให้ ช่วยเหลือ เห็นไหม นั่นแหละเมื่อสร้างความสมปรารถนากับคนอื่นเขา เราก็ได้สมปรารถนาของเราได้เหมือนกัน นะ เห็นไหม กรรมตามสนอง ทำกรรมใดกรรมนั้นสนองตอบทำกรรมชอบความดีสนองผลทำกรรมชั่วผลกรรมชั่ว สนองตน ใช่ไหม ชีวิตของคนเป็นไปตามผลกรรมที่ตัวเองทำ กรรมมันแหละบันดล ให้เป็นไป เนี่ย ทำเอาให้เป็นเป็น นะ บางคนเนี่ย มีโอกาสจะทำแต่ไม่ขวนขวายทำ มันน่าเสียดาย พอเขาให้ทำ ก็ทำเอาไม่เป็นอีกก็มีบางที <laughs> คากิเลสกิเลสมันขัดกิเลสมันขวางไว้ กิเลสตัวเองเลยขวางไว้ เลยเอาดีไม่ได้ เพราะตัวเองเองขวางทั้งที่ทั้งที่มีโอกาส เคย <coughs> นึกได้ตรงนี้ ใช่ไหมคนบางคนเขาแสวงหาโอกาสที่จะทำความดีเมื่อเขามีโอกาส เช่นบาง เคย โยมโยมโยมสุโยมสุ แกขึ้นมา ทีไรเนี่ยแกจะ ถือโอกาส ให้ ขอโอกาสที่จะถวายน้ำปานุปนะ ใช่ไหม ขอเป็นเจ้าภาพน้ำปานะขอถวายน้ำปานะ พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เพราะอะไร พอมีโอกาสขึ้นมาจะต้องเอาโอกาสนี้กับตัวเอง ใช่ไหมนานๆมาที สิ่งเหล่านี้ พระท่านฉันได้ผู้ปฏิบัติธรรมฉันได้ ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำปานะ อย่างนี้ นั่นคือเขาพยายามหาโอกาสที่จะทำแต่คนบางคนอยู่กับโอกาส มีโอกาสจะทำเอาไม่เป็น ไม่รู้จัก <laughs> กลายเป็นกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัวไม่ได้กินเกสรบัวไม่ได้หอมเกสร ดอกบัว หาตัว เฒ่าตายไปเฉยๆนะกบเฒ่า ตายไปเฉย กับดอกบัวไม่ได้ดอกบัว เห็นไหม คนบางคนขวนขวายพยายามหาพระทำบุญคิดดูเดี๋ยว อยากทำบุญอยากทำบุญแต่คนบางคนอยู่กับพระเอาบุญกับพระไม่เป็น ก็ยังมีอีก ใช่ไหม บางทีแต่มาไปบิณฑบาตเสียดายเสียดาย เสียดายโอกาส บางทีเดินผ่าน ไม่ใช่เราอยากได้ของเขาหรอกนะแต่เราเข้าใจว่ามันเป็นบุญจริงๆบางทีเดินผ่านบ้านเขาไปบางที ผลมงผลไม้ก็ปล่อยให้มันหล่นมันทิ้งนะตัวเอง ไม่ กินก็ไม่กินแล้วตัวเองไม่กินแล้ว นะจะให้คนอื่นก็ไม่รู้จัก เอาบุญเป็น นี่พอ เนาะ จะเอามิตรเอาเพื่อนก็เอาไม่เป็นปล่อยให้มันหล่นมันทิ้ง แต่ไม่ถ้าหยิบยื่นให้เพื่อนบ้านบ้างไอ้คนนั้นคนนี้มาโอ้เขาจะได้น้ำใจเขาจะได้เพื่อนบ้าน แต่ก็เอาไม่เป็นปล่อยให้ของอันมีค่าหล่นทิ้งลงมาเน่ามาเสียเฉยๆอืม เห็นไหม อืม หรือถ้าเขารู้จักหยิบเอาของนั้นแทนที่จะปล่อยมันเน่าตื่นมาโอ้พยายามตื่นแต่เช้า เก็บเอา มะม่วง คืออาตมาไปเห็นฝรั่งซีดาเนี่ย <laughs> โยมอยู่บ้านเนี่ยมันปล่อยให้หล่นทิ้งกินก็ไม่กิน เนาะ ขายก็ไม่ไปขายเอ๊ะมันปล่อยทิ้งทำไมของอะไรเรามันนึกเสียดายของเออเนาะ ถ้าเขาเอาไปทำประโยชน์อันใดอันหนึ่งก็เป็นประโยชน์ได้ไหม หรือหยิบใส่บาตรพระอย่างนี้ เขาจะได้กินไปอีกหลายชาติ <laughs> เนาะฝรั่งลูกเดียวแทนที่จะปล่อยให้มันเน่าทิ้งเนี่ยเออเขาใส่บาตรพระลงไป ถ้าเกิดว่า เจอพระใช่ไหมถ้ายิ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ได้หมายเฉพาะแต่เราเนาะแต่ว่าเกิดว่ามีพระอรหันต์เดินผ่านบ้านมาโอ้หยิบฝรั่งลูกนี้ใส่บาตรพระอรหันต์องค์นี้สักหน่อย เนื้อนาดีอย่างพระอรหันต์นี่ใส่ครั้งเดียวนะคิดดูเอาบางที ฝรั่งลูกเดียวนี่แหละ จะได้กินไปอีกกี่ชาติคิดดูผลบุญผลทานดูนะ เห็นไหม ไม่ธรรมดา ขนาดนางปุณณทาสี จนแสนจนไปเป็นข้าทาส ไปรับจ้าง ตำข้าวให้เขา นะจนเองตัวเองจะเอา ค่าจ้าง ใช่ไหม มีอะไรอ่ะได้ลำ ได้ลำ ที่ได้จากข้าวนะเอาลำอ่ะ หำมันนะรู้จักหำ <laughs> เอาลำ จีเป็น ลำปิ้งถวายพระคิดดู แต่เอิญได้ทำกับพระพุทธเจ้าเนาะ บุญของแกเยอะลำปิ้งใส่บาตรพระพุทธเจ้า ใส่เสร็จเอ้ยพระพุทธเจ้าจะฉันของเราหรือเปล่าเนาะพระพุทธเจ้าก็ ยังรู้จิตได้พระพุทธเจ้าก็เลยนั่งลงฉันให้ดูเลย เช้านั้นไม่ไปบิณฑบาตที่อื่นเลยฉันลำปิ้งของนางปุณณทาสีนะ อืมเสร็จแล้วก็หยุด เลิกเลย วันนี้ใช้ชีวิต เอาคุณค่าเอาลำปิ้งเนี่ยเอาสารอาหารจากลำปิ้งของนางปุณณทาสีนี่แหละ นะไหมทำประโยชน์ให้กับโลกให้กับ สรรพสัตว์โอ้โหคิดนะ นางดีอกดีใจใหญ่พระพุทธเจ้าฉันลำปิ้งให้ตัวเองตัวเองเป็นคนจนไม่มีอะไร ใช่ไหม ลำปิ้งเนี่ยกินได้นะลำ วิตามินบีวิตามินอะไรเพียบพร้อมเลย <laughs> โรคเหน็บทรงเหน็บชาหายนะ กินลำ ใช่ไหม นางได้บุญมากขนาดไหนพระพุทธเจ้าเทศให้ฟังอีกใช่ไหม สอนธรรมะให้ฟังไปอีกเมื่อได้ ใช้เสวยนั่นนะ นางได้ผลบุญจนถึงบรรลุโสดาบันนะ โสดาบันเนี่ยไม่ตกต่ำแล้วไม่ตกอบายปิดประตูอบายนรก เดรัจฉานเปรตอสุรกายได้ทันที นู่นน่ะ คิดดูเดี๋ยว อืมเนี่ย เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยคนเรามีโอกาสจะทำมีโอกาสจะได้เนี่ยเอาไม่เป็น ปล่อยให้เสียโอกาสปล่อยให้เสียข้าวเสียของไปเฉยๆโอ้ เรามานึกแล้วเสียดายเขา เนาะอืมเสียดายแทนเขา อืมอยากให้เขาได้ดี แต่เขาไม่เอาดี <laughs> เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะ อยากกินอยากบริโภคอะไรเนาะ เอออย่าคิดแทนเขานั่นนะโอ้น่าจะเอาบุญเป็นเนาะคนเราเนี่ย เป็นอย่างนั้นเพราะเราเองเนี่ยได้ศึกษาได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ทำยังไงเราจะได้เป็นคน ตื่นตัวผู้รู้แล้วก็ตื่นตื่นมาโอ้เราจะ ขมีขมันจะขยันจะขนจะขวายจะเอา ใช่ไหมอืม อืม นะเหมือนพระเหมือนเจ้าก็เหมือนกันบางที่บางแห่งเขาอยากได้พระไปอยู่ไปอาศัยไปโปรดไปให้เขา เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่มีเขาไม่มีบุญ อืม ใช่ไหมอยากได้อยากมีพระไปอยู่ไป อ่าเป็นที่ทำบุญของเขา นิมนต์มาจำพรรษาหน่อยได้ไหมเจ้าค่ะ อืม อยู่โปรดโยมสักพรรษาหน่อยดูสิ เรียกร้องต้องการหาพระ เออมาอยู่โปรดญาติโปรดโยม มาพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติเนาะไม่มีครูบาอาจารย์นำพาพฤติปฏิบัติเลย เห็นไหมเป็นคนหูบอดตาหนวกอยู่นี่ไม่มีใคร ชี้ไม่มีใครส่องแสงสว่าง อะไรให้เลยอยากอยากได้ปรารถนา แต่บุญก็ยังไม่ถึงพระบางที อืม เห็นไหมแต่คนบางคนบุญถึงพระ อืม บุญมีแต่กรรมบัง <laughs> บุญมีแต่กรรมบัง เอาบุญไม่ได้ อืมกรรม กรรมมามาขัดมาขวางไว้ กรรมกิเลสบ้างกรรมเก่าบ้างกรรม ขี้เกียจขี้ค้านบ้างโอ้ยนั่นแหละกรรมกิเลส เอาบุญไม่เป็น ไม่เลยไม่ได้บุญกับตัวเองดีขึ้น นะเพราะนั้นเนี่ยให้เรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่น นะ เป็นผู้เข้าใจในความเป็นไปของชีวิต นะล้วนแต่เป็นผลกรรม ของตัวเองที่คิดการกระทำของตัวเอง ส่งผลให้ตัวเองเป็นตัวเองได้ตัวเองดีตัวเองสุขตัวเองเจริญทั้งนั้นแหละ คือการกระทำของตัวเองทั้งนั้นไม่ใช่ใคร คนรู้อย่างนี้แล้วก็มีแต่ตั้งหน้าภาคเพียรบำเพ็ญ เคี่ยวเข็นเอาชนะกิเลสตัวเองนั่นแหละ นะให้มันได้มันจะได้ ทำความดีได้อันนี้กิเลสมันไม่พาทำความดีนะ มันมีแต่พาเราหนีพาเราแต่เราทิ้งพาแต่เราไม่เอาพาแต่เราโง่เง่า กิเลสนะฮะ เอาดีไม่ได้ เห็นไหม ยิ่งมีโอกาสแล้วมีคนบอกคนชี้คนแนะคนนำมี เพื่อนมีมิตรที่ดีแล้วก็ควรจะรีบเร่งขวนขวายเอากัน ก่อนที่จะตายนะพูดง่ายๆตายทุกคนนั่นแหละไม่มีใครจะไม่ตาย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ให้รู้คุณค่าสิ่งที่ชีวิตควรจะมีจะได้ ให้กับตัวเองกันนะ อ้าวพูดให้ข้อคิดก่อนหลับก่อนนอนไม่ได้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เอาไปคิดไปพิจารณาดู คิดแล้วพิจารณาดูแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็เอาไปทำกันนะให้กับตัวเองก็แล้วกันเนาะเอวัง